กางเกงหนู signature นะทุกเอ้ยวันนี้หนูไม่ได้ใส่สีสัน แต่ว่าวันนี้หนูใส่ลาย ทุกคนเป็นไงลายเท่ปะลายดอกไม้ คือเทรนด์มันมาค่ะทุกคน เทรนด์แบบใส่กางเกงกำลังมา พี่หมีมีกางเกงครบ7วัน7สีไหมครับ ไม่มีค่ะทุกคน คือจริงๆอ่ะหนูเป็นคนมีกางเกงแค่3ตัวที่เป็นสีสัน หนูมีสีชมพู สีเขียว แล้วก็สีฟ้า ก็คือแบบ น่ารักน่ารักใช่ไหม แบบเป็นคนแบบมีกางเกงน่ารัก แต่อีก3ตัวที่เพิ่มขึ้นมาจะมีสีส้มนีออน สีเหลืองนีออน แล้วก็เขียวนีออนเนี่ย เกิดจากนิชาหงหยกแล้วก็ชิเน่ซื้อมาให้หนูค่ะ หนูก็เลยกลายเป็นมีกางเกงที่แบบ สีสันแจ๊ดแจ๊ด3ตัวเพิ่มขึ้นมาในตู้ แล้วหนูก็เลยแบบ ไม่อยากให้น้องเสียใจก็เลยใส่บ้างอะไรอย่างงี้ แบบวันที่แบบไม่ค่อยออกไปไหนๆ ใช่ แต่บางวันก็เผลอออกไปบ้างแบบเหงาก็เลยออกไป ก็เลยมีใส่ออกไปข้างนอกบ้าง <laughs> ส่งให้เอลเลยจะได้ครบ พอก่อนทุกคนเว้ยแต่จริงๆอ่ะ หนูอ่ะเคยมี plan ไปดูกางเกงสีม่วงกับหงหยกด้วย แบบตอนนั้นไปห้างใช่ไหมคะ แล้วก็แบบไปร้านนึงที่แบบเขาขายกางเกงสีสีสี แล้วหนูก็ดู แล้วหนูก็แบบเฮ้ยสีม่วงสวยเนาะ น่าจะเพิ่มอีกคอลเลกชันนึง <laughs> ก็เลยแบบ ดูอยู่ว่าอาจจะมีสีม่วงเพิ่มขึ้นมาในตู้ ชอบใส่สีสันกับครูเอ แต่ครูเอเนี่ยคือหนูบอกเลยว่า number one เลยคนนี้คือ เรียกว่าอะไรอ่ะแบบ คือวันหนึ่งที่เจอครูเอเนี่ยหนูต้องดูว่าครูเอขาดสีอะไร เพราะว่าครูเอแบบสีแบบ ร่างกายเต็มไปหมดเลยอ่ะ สมมุติว่าวันนี้ครูเอขาดสีส้มพวกหนูก็จะแบบวันนี้ครูเอขาดสีส้มเนาะอะไรอย่างงี้